เคถึงโรงเรียนแล้วนะอันนี้ก็แบบว่าเป็นซอยข้างๆโรงเรียนที่จะนั่งนั่งร้านนี้แบบทุกเช้าเว้ยแล้วคือแอบไปดูบุหรี่ตรงเนี้ยในในซอย ในซอยนะ
ไอเด็กเหี้ย
แอบแอบไปดูบุหรี่กันกับเพื่อนแล้วก็คือกว่าจะเข้าอ่ะมันแล้วคือโรงเรียนกูมันมีท่องคำศัพท์ใช่ป่ะแล้วคือกูอ่ะกับเพื่อนอ่ะคือกูเป็นคนที่แบบว่าวาดรูปก็โอเคไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกว่าตัวเองสวยแล้วกูปลอมลายเซ็นครู เนี่ยคือกูกับเพื่อนกูนั่งสองคนไงแล้วคือเพื่อนก็วางสมุดสมุดกูว่าเซ็นเซ็นเซ็นเหมือนหมาอาจารย์อะเหมือนกูเป็นครูอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าไปทำนะน้องๆที่เรียนอยู่ที่นี่ก็อย่าไปทำ
ก็คือสนิทสนิทมากแบบว่ามาถึงป้าจำไม่ได้อะคิวกินอะไรจำได้ไม่ไม่กลับมากี่ปีแล้ว
กินทุกวันกินทุกวัน สี่ปีอ่ะ ไม่ได้มาที่นี่สี่ปีแต่ว่าเดี๋ยวเราออกไปดูร้านร้านตรงนี้มันแบบว่าร้านที่แบบซ้อมดนตรีหรือว่ามีเฮียอะไรก็จะไปซื้อที่ร้าน
แล้วจะพาร้านพวกร้านรถบังคับเข้ามา
ไม่เฮียอะไร กินข้าวก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวพาไปดูร้านค้าแถวนี้ว่าแบบว่าที่แบบ story เก่าๆที่เคยทำแถวๆนี้ว่าแบบมีอะไรบ้างเดี๋ยวบอกให้หมดเลยแต่ว่าคนที่เรียนอยู่ที่นี่อย่าไปทำตามนะ
เหี้ยผักชี
ไม่กินผักชีอีกคุยเอ้ย ตะกร้ออ้วกผักชี
เฮ้ยเรากินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ในการจัดการ
เจอกันฮะ อันนี้เป็นโบสถ์ที่แบบว่าอยู่ข้างๆโรงเรียนแต่ว่าเห็นร่องนี้ไหมร่องเนี้ยกูโดดเรียนกันประจำอ่ะ
<laughs>
อันนี้มานี่นี่มานี่นี่มานี่นี่นี่เจอเจอเพื่อนเจอเพื่อนคนหนึ่งนั่งแดกเสียอยู่ตรงนี้เพื่อนที่บอกว่าแก่สวยรุ่น
ไม่ได้แก่แต่เก็บหัวกูออก
เออมึงแก่เฮียแบบว่าคนละ feel กับตอนเดินเข้าโรงเรียนสมัยเรียนเลยวะ
ออกมานานแล้วไง
อ้าวไอ้เฮียเอาถ่ายอย่างเงี้ยอ้าวไอ้เฮียมึงเดินอย่างงี้กูต้องหันอย่างงี้ดิ
อ๋อกูต้องกูต้องถ่ายอย่างนี้นี่หว่า
สักพักไอ้เฮียเข้าไม่ได้ฝากยามเลี้ยงอ่ะ
ก็ไม่ได้ปล่อย
เดินถือหมาเฉยเลย
ฝากยามเลี้ยงแม่งเลย
ทิ้งไว้นี่แหละไอ้เหี้ยปล่อยวัดใช่ปะ
มึงเคยมา
มึงพวกมึงดูลับลับล่อๆอย่างวะแค่เขาจะเข้าโรงเรียน
เฮียปกติไม่เข้ามาปกติไม่เคยดิปกติชอบปีนเข้าไอ้เฮีย
เป็นไงปกติเราทำอะไรกับเขาอยู่เนี่ยตอนอยู่เนี่ยทำไงมั้ง
ฮะ ดูกัญชาบ้าง
เออ
นั่งมั่วสุมบ้าง
ดูกันตรงไหนเนี่ยปกติ
ในคลองอะเด็ก
มึงอยู่อุทัยนี่
<laughs>
เอ้ามึงเคยเรียนนี่
ใช่เคยเรียนอยู่เนี่ยวิวิชาพละกูชอบแบบว่ามันมันมาเล่นบาสกันตรงเนี้ยไอ้เหี้ยคือแบบว่าโดดโดดเรียนเว้ย
มั่วไปงาน <laughs> คุยดีกว่า
เนี่ยครูสมชายอ่ะครูสมชายที่กูเรียนกับวิชาวิทยาศาสตร์อ่ะ
เออเออ มีมีด้วยเหรอมีครูสมชายด้วยเหรอ
ไอ้โคมกิจนี่นี่นี่บ่อนี้ไอ้สัตว์
อ่าวันนี้ทำไม
แม่งเมื่อก่อนมันโคตรสกปรกอะแบบว่าน้ำมันโคตรเสียแม่งเพื่อนนั่งอยู่ไงนะไหนมึงลองนั่งดิเรานั่งมา เนี่ยได้เลย
กูว่า
โคตรเหี้ย
มันมีที่มันมีคนไปลงไว้ที่
โดนจริงใช่ไหม ลงไปเล่นน้ำกับปลาคาร์ฟ
เดี๋ยวไปห้องฝ่ายปกครองว่ะห้องที่คุ้นเคยครูที่แบบว่าอดีตเคยกลัว
ปัจจุบันอ่ะ
ปัจจุบันเดินเพื่อนเล่นเลยเนี่ย นี่ห้องฝ่ายปกครองห้องที่แบบว่าเข้าโคตรบ่อยสมัยเรียนสวัสดีครับนี่มาถึงพอดีเลย นี่ครูไหนครูครูครูอธิบายให้แบบว่าให้กล้องให้กล้องฟังหน่อยได้ไหม
อธิบายอะไร
ว่าผมดื้อขนาดไหน
ไม่เอา
ทำไม
จะบอกให้ดื้อได้ไงนักเรียนมาลีไม่มีคนไหนดื้อแต่เด็กดีทั้งนั้น
ใช่เป็นคนดีกันหมดแล้วไง อันนี้ก็จริงอันนี้ก็ที่ครูคิดก็จริง
เอาอันไหนให้เพื่อนดูดิ
อายเขาดิ
อ้าวแหม
มันตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ตอนอยู่เฮ้ยก็อยู่กับมาสเตอร์ก็แสดงอยู่
ยังมีพายอยู่เหรอ
มีมีอยู่
โอ้ใบทันบนขึ้นลาวหมดแล้วมั้งพวกผมไม่อยู่
เอาทิ้งหมดแล้ว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไปทันบน
แล้วทำไมพวกผมแจกจังเลยแจกบ่อยมาก
ตอนนี้ก็แจกเด็กสมัยนี้ไม่มีแล้วเพราะเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ดื้อ
มันดื้อตอนเดี๋ยวตอน
มีรุ่นเดียวแหละดูแล้วอ่ะ
เด็กเดี๋ยวนี้ไม่ดื้อ
เลยครับ
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งพาไปเที่ยวห้องน้ำเว้ยคือไม่ไม่มีที่จะเที่ยวแล้วหรอ
จริง นิสัยเนี่ยของจริง
พากูมาเที่ยวห้องน้ำเหรอ
นี่นี่นี่เวลาเวลาอยู่โรงเรียนใช่ไหม
อ่า ไม่มีไม่มีคนซ่อนไม่มีคนซ่อน
มันเปิดได้ใช่ไหมทีนี้กูเอาของขึ้นไปซ่อนกันของอะไรรู้ว่าอะไรไอ้ที่เราพอกลับมาแล้วคิดถึงเหมือนกันนะเว้ย
อ่า
คิดถึงแบบที่เราเคยเราเคยดื้อกับครูคนนี้แบบตรงนี้เราเคยทำตรงนี้นั่นอะไร
อันนี้แอบดูไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ดูรอยที่อะไร
ไม่เหลือเหี้ยอะไรหรอกเนี่ย โอ้ยเต็มเต็มเลย <laughs> คือขี้ก็ไม่มีความสุขแล้วอะอยู่กับพวกมึงอะ
เดี๋ยวขอไปหาครูไปเจอครูไปแบบไปหาครูก่อนแล้วค่อยค่อยถ่ายทีแล้วกันขอใช้ช่วงเวลานี้ครูก่อน
ไปฮะ
วันนี้นะครับเราก็พาแอร์เมสมาที่โรงเรียนเปิดหูเปิดตานะทุกคนก็รออีกคุยกับอาจารย์ก่อน
ไม่ไม่ได้
เออหน้ามาดิ
เวลากูโดดเรียนทำไมวันนี้ก็คือคือปกติอะจะออกทางนู้นออกออกทางหลังครัวพอหลังครัวเสร็จปุ๊บเห็นประตูนั้นเปิดป่ะ
เออ
นี่เปิดประตูเปิดอยู่ปุ๊บกูก็เดินมานี่
อ่ะ
เข้าสุสาน
อ่ะ
ไอ้ที่นี่บอกสูตรนักเรียนโดดเนี่ย
เออ
เดี๋ยวน้องเขามาดูคลิปอีก
เข้าสุสานปุ๊บเห็นไหมสุดซอยนู้นก็จะเป็นเป็นกำแพงแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยแม่งจะแบบว่ามีมีแบบมีลงไปถึงนู่นเลยเว้ยถึงสุดเลยเว้ยแล้วพวกกูอ่ะก็เหยียบลงศพเลยเหยียบลงพวกเนี้ยข้ามไปเชื่อ มันเป็นเรื่องดีวะ
อันนี้คือลงบางบางที่บางบางคนก็มีคนใช่ปะ
ใช่บางลงมี
ถ้าลงไม่มีป้ายคือลงที่ไม่มีคน
อ๋อ นี่นี่บางมันมันจะเฮี้ยกันแล้วอ่ะ
ทำไม
อะไร
แอบดูมือเองไหม คือตอนตอนสมัยเรียนสมัยเรียนแต่เอาจริงๆอ่ะจริงๆเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แบบไม่ค่อยมีพวกดื้อเท่าไหร่แล้วอ่ะ
กูไม่ผิด ดูจากทรงโรงเรียนดูไม่ค่อยมีเด็กดื้อ
มันเหมือนแบบพอพวก
นะ
เออยก
กูจบไปความมันก็หายไปเลย
มันจะมีตัวปี๊ดปี๊ดอยู่ไว้ทุกโรงเรียนอ่ะมันจะต้องมีแก๊งปี๊ดปี๊ดอยู่และนี่เรายังไม่เห็นเลยนะเรายังไม่เห็นเลยนะแก๊งไหน
ยกยกเว้นไอ้เฮียเนี่ย เออ
ซึ่ง
ปี๊ดปี๊ด
เออ
สวักด่าเราโหยทำแก๊กคุยนะ
นี่แล้วแม่งขึ้นมายืนเว้ยไม่ได้เหี้ย
นี่อันนี้อันนี้หนึ่งเส้นทางมีอีกหนึ่งเส้นทางมานี่มานี่
แล้วลูกกูไอ้เฮีย
กูไปเอาแม่นะ
เอ๊ะไม่นึกว่าเล่นนะไอ้เนี่ย
นี่มันยัง
ปังอีกหนึ่งเส้นทางในการหลบหนี
อุ้ยมองจัด
แต่เลยขึ้นเตือนก่อนนะอย่าไปทำตามนะเอาจริง
ออก อย่าทำตามอย่าทำตามอันนี้มันแบบเป็นสิ่งไม่ดีเด็กๆเหี้ยเขาทำกัน
เอออย่าทำตาม พูดถึงเรื่องที่แบบว่าเราผ่านมาแล้วไงเออแบบว่าเหตุการณ์ที่มันไม่ดี
อุ้ยเนี่ยโรงเรียนไออีกมาดูปุ๊บเนี่ยโอ้โหพี่อีกแม่งโดดตรงนี้เว้ยพี่อีกแม่งสอนมานู่นนั่นอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งไอ้เหี้ยอย่าไปทำตาม
ไม่ได้โดดคือมันเลิกเรียนแล้วแต่ว่าเราแต่เราอยากออกก่อนไงมันจะเลิกเรียนแล้วแต่เราอยากออกก่อนเท่านั้นแหละเราก็เลยไป
อย่าไม่ออก
แต่ก็เหี้ยอยู่ดีละมึงไอ้สัตว์
นี่นี่นี่ทางนี้เลยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันก็ต้องระวังตัวหน่อยเพราะว่าเห็นปะตรงนี้จะเห็นแบบถ้าบานเกตมองลงมามันจะเห็นเว้ย
ริมแม่น้ำโขง
อ่า
ก็แบบว่าคานต่ำไงหมอบไปค่อยๆไปเฮ้ยลองลองซ้อมโดดเรียนได้ลอง เนี่ยเขาคิวโดดเรียนจริงพอมาถึงนี่เนี่ยเราก็จะโผล่มาแต่เอาจริงเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เมื่อก่อนมันแบบป่ามันสูงกว่านี้มันทึบกว่านี้แล้วก็สมัยนี้แบบไม่น่ามีใครโดดแล้วมั้ง
มีมึงไงเหี้ยเหี้ยคนเดียว
อาจจะมีแต่ก็น้อยอะไรเงี้ยเนี่ยออกมาออกมาตรงนี้ใช่ไหมก็คือเนี่ยโทรตามเพื่อนที่แบบว่าอยู่แบบพวกเทคนิคพวกอะไรเงี้ยมารับเฮ้ยพากูไปนี่หน่อย
อาจารย์เขาไม่มานั่งดูแถวๆนี้หรอ
มันก็มีคนที่แบบมานั่งเฝ้ามันมีนี่อยู่ไง
มันก็จะมีจังหวะที่เขาไปเข้าห้องน้ำ
เออ
อ๋อ
อย่าได้เผลอมากนะก็คือแบบเอาจริงๆว่าทุกครั้งที่ออกไปโดดโดดเรียนไม่ต้องออกไปทำเฮียออกไปกูเข้ามาด้วยนะเข้ามาเรียนต่อเลยนะคือแบบว่าโดดเรียนออกไปเพื่อเพื่อที่ไปดูดบุหรี่ตัวนึงแล้วกลับเข้ามาเรียนต่อคือมันแบบดูดบุหรี่ปุ๊บแม่งแบบเหมือนแบบกู success ในในโจทย์นี้แล้วว่ากูแบบกูออกมาได้แล้วดูดเสร็จเข้ามาเรียนต่อเนี่ยในในความเฮี้ยเราก็ยังมีความดีอยู่ที่กลับมาเรียนเว้ย เป็นบ้านเก่าที่กูไม่ได้มาเลยไม่กล้าเข้าเลยตั้งแต่เด็กๆ อุ้ยเห็นไหมเห็นเห็นกูมาไหมเข้ามาดิ
อะไร
ไอสัตว์เออเอาแล้ว
เข้ามาดิ
ทำไมอะ
เข้ามาดิ
ทำไมอะไร
นี่เราเดี๋ยวเราเรื่องให้ฟังเข้ามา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 บ้านหลังเนี้ยกูไม่กล้าขึ้นชั้นสองเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่กูมาสามองค์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือโห
อ่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาเขาอยู่ข้างบนแล้วตอนเด็กๆอ่ะตอนกูเด็กๆแม่กูอ่ะเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์แล้วทีเนี้ยหนูแฮมสเตอร์มันก็ออกลูกใช่ปะแล้วคือทีเนี้ยด้วยความเป็นเด็กอ่ะกูก็เปิดประตูเปิดเปิดเปิดทุกอย่างไว้แล้วแบบหนูมันก็วิ่งรอบบ้านใช่ปะแล้วกูวิ่งตามหนูอ่ะลูกหนูอ่ะแบบก็ตามแล้วกูได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ
เป็นเม็ดเป็นเม็ด อ่า ขนเป็นเม็ดเลยเหี้ยขนลุกขนลุก
อันนี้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 อันแรกที่กูเจอนะแล้วก็มีพี่พี่คนหนึ่งเขาเอารถมาฝากคือบ้านหลังเนี้ยมอไซค์อ่ะจะชอบเอามาจอดข้างในนี้เห็นไหมมันจะแบบว่าเปิดเปิดหน่อย
อืมอืมอืมเละเละหน่อยเออ
เออเอาเข้ามาจอดในนี้แล้วทีเนี้ยวันนั้นพี่พี่สาวข้างบ้านเอารถมาฝากเห็นเข้ามาได้ยินเสียงเด็กวิ่งข้างบน เสียงเด็กแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแบบเนี้ยแต่ว่าเป็นแบบเหมือนเหมือนข้อเท้าเด็กแล้วกูอันเนี้ยเป็นห้องห้องเก่าแม่กูแล้วตอนตอนเด็กๆอะกูว่าเด็กๆแบบเด็กเลยนะกูนอนห้องนี้แล้วก็นอนนอนอยู่อ่ะก็ได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นกันข้างบนเหมือนกัน ขึ้นไปชั้นสองกูปะ
ไม่เอา
เฮ้ย
ไม่ขึ้น
ไปปะ
ไม่เอา
ไป
ไม่เอา
ไปก็เออ
เฮ้ยเหี้ย
มาแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไปก็ได้กูไปก็ได้ไปไป
เฮ้ย
มึงนำดิ
บ้านมึงอ่ะ
ไม่ใช่บ้านกู
เอ้ยขึ้นมาเจออะไรขึ้นเลย
โอ้โห
เสียงอะไรกงเกงอะ
ลมพัดไง
เห็นเปป่ะในห้องเห็นเปป่ะ
อุ้ย
ไอ้คิวเหี้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เห็นเปในห้องป่ะ
เออ
เห็นเด็กนี่ป่ะ
เออ
ไปแล้ว
เอ้ยให้กูอยู่คนสุดท้าย
เจอค่อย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 
กูอยากอยู่คนสุดท้ายเลย
ค่อยค่อยค่อย
แม่งรอกูก่อน
จะดึงดิ
แม่งรอกูก่อน รอกูด้วยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยออกออกออก ข้างล่างข้างล่างข้างล่างไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าเขาขนลงมาแล้วกูก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นป่ะกูถึงบอกว่าเด็กๆกูไม่เคยกล้าขึ้นไปเลยเว้ยตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอันนี้ห้องเป็นห้องน้ำ
บรรยากาศก็ได้
เห็น
เฮ้ยได้ยินจริงไอ้สัส
อะไร
ได้ยินก็ได้ยิน
ได้ยินอะไร
ไม่รู้ไอ้เหี้ยยี่แบงค์
ได้ยินอะไร
เฮ้ย
ได้ยินอะไรไม่รู้ได้ยิน
เชี่ยยี่ ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินอะไร
ก็ขึ้นเลยเมื่อกี้
เออ
ใช่เหรอ
เออ
เอาแล้วไง
เสียงคนเดินข้างบนเลย
เอาแล้วไงใส่รองเท้ากันไปด้วยไอ้เหี้ย
ชี้ใจกูเต้นตุกตุกตุกเลยของจริง
ไปไหว้ก่อน
ของจริง
ไปไหว้ก่อนไปไหว้ก่อน
ไอ้เหี้ย
ไปไหว้ก่อน
ปุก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 เลยเมื่อกี้
อะไร
ไปไหว้ไปไหว้ก่อนไปไหว้ก่อน
ใจกูเต้นอ่ะอีกเหี้ยเกินหวือเลย
ที่เหวอเลย
กูบอกแล้วว่าบ้านกูของจริง
ชัดมาก
โอ้โห
ชัดมาก
ไหว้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 ก่อนไป
เออไว้ก่อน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 
เฮ้น้องเนี่ยเห็นเห็นรูปเห็นรูปคนนั้นไหม
อ่า
ผู้ชายคนนั้นมันแบบเหมือนแบบเป็นอากงอีกทีนึงอะ
อ่า
คนนั้น
นี่กลางวันนะเนี่ยเหี้ยว่าเขาก่อนว่าเขาก่อนบอกเขาก่อน
ไหว้
ไม่ได้มาลบหลู่นะครับมาเยี่ยมแล้วก็หาเอ่อตาอีกแต่ว่าตาอีกไม่อยู่นะครับที่ขึ้นไปไม่ได้ลบหลู่หรือว่าอะไรนะครับก็อีกให้ขึ้นไปดูผมก็
ครับ
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ว่าผมทำตัวยังไงก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็
น้องเองครับน้องอีกเอง
น้องอีกผมเป็นเพื่อนอีกครับ
ผมก็เป็นเพื่อนอีกครับ
ไม่ได้มาลบหลู่หรือว่าอะไรนะ
นี่นี่อันนี้อันนี้ลูกลูกเทวดาห้องน้ากู ไปดีกว่ากูว่าเหงื่อแตกเลย
เหี้ย
เหวอเลยดิเฮียมึงลองนึกภาพตอนกลางคืนละกัน
ที่เหี้ยอีกโดนอ่ะ
กูไม่มาแล้วบ้าน
กูโดนอ่ะแม่อันนี้อันนี้หลังเก่าแบบไม่แม่งไม่มีใครอยู่แล้วเว้ยนอกจากตากูเพราะว่าตากูอยู่เพราะว่าเขาตีไก่ไงคือเหมือนแบบว่าเขาแบบมีสังคมแถวนี้อ่ะเขาเลยแบบเอออยู่นี่แล้วก็
นอนนี่
เขาก็เลยตีว่าขึ้นรถดีกว่า
ไป ไอ้เหี้ยดูแมน แว ง
อืมเธออุ้ยเธอทำงี้ดิเธอ
กลางแม่น้ำเลยนะ
เย้
เอา
ล่องน้ำเหลืองกับล่องน้ำแดง
ขึ้นไอ้สัตว์
แดงเฮียน้ำเงินสัตว์ล่องน้ำแดงเฉยเลยกู
ฮู้ ฮู้ ฮู้
เฮียอะไรครับเนี่ย
ฮู้
เฮ้ยเฮียสวยยังวะ
เออเคยมาไหมล่ะ
ไม่กูไม่ได้กลับบ้านนานกูตื่นเต้นเลย เอ้ยมึงพายตรงจริงไหมเนี่ยมึงรู้ว่าทำไมทำไมกูถึงไม่กล้ามาฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งวัดใช่ป่ะ
เนี่ย เออ
แล้วฝั่งเนี้ยก็มีแบบพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรเวลาคนตายแล้วไอเอามาทำไอ้เนี่ย
ลอยน้ำเหรอ
ที่มันเป็นเต็มมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะ
เนี่ยเนี่ยกูชอบโคกเนี่ย
เฮีย ธรรมชาติ
ไอ้แบงค์ตามเราไม่ทันละเราโคตรซิ่ง
โอ้มึงหมุนนี่เฮียอะไรกูจะอ้วกอะไรเนี่ย
มันไม่ไปอะลมมันตีมึงดูดิ
ที่นู่นเขาอะไรเขานะ
หมุนไอ้สัตว์ ลมมันตี
กิวไม่ใช่บ้านเขาไอ้กิว
นู่นไงเราตรงไป
ไม่รู้จักนะเฮีย
มาได้ป่ะน้อง
สวยไว้ให้แบบมันเย็นๆอ่ะ เฮ้ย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 เฮีย แต่กูก็หลุดมือ
เราไปตามลมแล้วเนี่ยอีก
เนี่ยไอ้เฮียตอนคืนน่ากลัวนะเว้ย ไม่เห็นหรอ
อุ้ยชิบหายแล้ว
ไอ้เฮีย
ไม่ผ่าน
เกี่ยวมาดิเกี่ยวมาดิเอ้าไอ้แบงค์เอามาดิ
ไอ้ยังพายไปเอาดิ
ไอ้เฮียไอ้หลุด
กลับไง
ไอ้เฮียกลับไม่ได้ชิบหายแล้วไง
เป็นชาละวัน
มึงกลับเลยนะไอ้สัตว์ล้างไม่ดีแล้ว
ไอ้เอ้ยไม่พายล่วง
ล้างไม่ดีแล้ว
ไอ้แบงค์เร็วเร็ว
กูล้างไม่ดีแล้วกลับเถอะ
เอาอะไร
เฮ้ยกองทัพไทยวะ
รับซื้ออะไร
ขายอะไรเนี่ยฮะขายอะไรเนี่ย
ขายไม้พายสิ
ไอ้เหี้ยโคตรหนังเกย์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวะซีหนังเกย์แต่สบตาดิสบตาดิ
กูสองคนนะ
เหี้ยอะไรครับ เออพ่อไงเหี้ย
โอ้ โอ้เยี่ยโอ้
อ่ะทำอะไร
ปักเบ็ดเดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกันเย็นนี้ไปเปลี่ยนกางเกง
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ก็ลงกับกู
ดูดิไอ้เหี้ยจะลงน้ำแต่งตัวโคตรเต็มอ่ะเออไอ้เหี้ยนี่ดิ
เออแม่งทิ้งกูทิ้งกูไอ้เหี้ยเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูแต่กูไม่ลงนะ
อ่าเจ้าของบ้านไม่ลงด้วย
เออเขาเขาให้แขกทำอ้าวกูไม่เอาละกลับบ้านเลย
อ๋อไม่เอาละ
โอ้ยกลับดีกว่า
ปัง
นี่เดี๋ยวพามาดูแบบว่าที่บ้านฉันนะบ้านฉันสวยขนาดไหนขออภัยความกล้องสั่นนะฮะมันเป็นปกติของผมอยู่แล้วเวลาผมถือกล้องหลายๆคนอาจจะสังเกตว่าทำไมพี่อีกไม่ค่อยถือกล้องเลยเพราะว่ากูถือเป็นอย่างงี้ไงพวกมึงเข้าใจกันหรือยัง เข้าใจกันไหมเนี่ยเอาจริงๆอ่ะที่ตรงเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่าไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกว่าอะไรแต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่าแบบเหมือนแบบสลีปเวย์คือแบบเป็นทางที่แบบว่าเลื่อนลงมาจนถึงแม่น้ำเคยแบบปั่นจักรยานลงมาแม่น้ำเนี่ยเคยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้พวกแม่งเล่นกัน ไปแล้วไงไงไง
ดู
เฮ้ยพ่อมึงวิ่งไปช้อนอย่างเงี้ยนะ
อ่ะได้ไหมล่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยสูตรไหนเนี่ย
อ่างงเลยไอ้สัตว์
พี่คนบ้านๆเนี่ยว่าสาวๆว่าอยากมาดูบ้านแบบวิวบ้านเรางั้นได้นะ
ของจริงอ่ะ อ่ะ อะไรอ่ะ
บ้านเราก็สวยนะดูดิดูดิ
ไอ้เหี้ยเออดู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 ไอ้เหี้ยชวนหี่มานะ
เนี่ยไอโซดาโซดาปรับปรับแสงแบบสวยๆดูดิพึบ ดูดิ เนี่ย ดู กูจะสั่นเป็นผักเลยเฮียกูบอกแค่นั้นแหละกางเกงพี่กูเนี่ย
เหี้ยแอป ของกูกางเกงมันเล็กหรือมันของกูมันใหญ่วะ
ไม่พี่กูเป็นผู้หญิงกางเกงพี่กูเป็นผู้หญิง อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆเลย
กุซี่กุซี่
แทนแทน
แท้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  นี่เดี๋ยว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 ปั่นปั่นจักรยานลงน้ำ
เนี่ยฝั่งนี้โคตรเยอะเลย
เฮ้ย
เฮ้ยจ้าจ้าให้จ้าเอามาให้จ้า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 ให้ยา มันทำไมมันทำไมตามึงหักอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ลบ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 
ทำไมน่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ปั่นจักรยานลงน้ำอ่ะมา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  เดี๋ยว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 
มึงเดี่ยวอ่ะพี่เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใส่หมวกกันน็อกเหรอ
ไม่เอาไม่มีหรอก
เออ เออ แค่เนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขนเลยแหละ
ไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยวะไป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 เฮียคนอื่นลองดิเฮีย
ระวังเลยลงไปได้ลุง ลุงละเสียวกับมึงเหลือเกินนะ
ว้า
เดี๋ยวทั้งรถทั้งคนแล้ว
ไปแล้วยิงยิงหาย
อีกอะ
ลึกลึก
จักรยานอะ
เฮ้ยว่ายน้ำเป็นปะเนี่ย
จักรยานล่ะ
ทิ้งชัก
เฮียมันตีท้องกู
แล้วจักรยานล่ะ
ทิ้งชักหายไปแล้ว
ท้องกู
ไอ้ยิง
เอาจักรยานขึ้นมาเฮีย
กูยังไม่ทันได้เล่นเลยเฮียนี่พาจักรยานหายแล้ว
แรงเดี๋ยวลงไปนู่นแหละ เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวจักรยานมันไหลไปนู่น
เอาเดียว
เอาตีเอาลุงกินเอา
เอาเดียวเอาเดียว
อุ้ยยังเลือก
ไอ้เหี้ยไม่ลึกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูลองเราไปดูดิเรากูเราไปดูดิ
ไม่ไม่ไม่มันลึกใช่ป่ะแล้วเมื่อกี้เนี่ยตอนกูลงอ่ะไอ้ตรงที่นั่งอ่ะแม่งพวกแล้วกูก็ลงไปงออยู่ในน้ำอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยังลึกแล้วแว่นไม่ถอดอ่ะ
แทบตายไอ้เหี้ย
เอาลืม แล้วดำน้ำไง
ไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วจักรยานอันตรายวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าปั่นจักรยาน ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
หายไปแล้ว
หาไม่เจอเลย
ลึกไอ้เหี้ยอีกหายไปเลยเอาแล้วจักรยานใคร
ไม่ไม่
โอ้ย
แตก
มันไหลลงไปเว้ยจักรยานมันไหลลงไปตามน้ำอ่ะ
โอ้ยที่เราคิดดูกูไม่ใส่เกงในอ่ะ แม่งครึ่งแล้วแม่งแบบแล้วก็กูกูอยู่
แม่งบีแบบบริกเลยฮะบริกอ่ะไข่บริกอ่ะ
มึงเห็นจังหวะจังหวะกูขึ้นแล้วกูขึ้นข้างเดียวดูเนี้ยโอ้ยเหี้ย
ไข่บริกอ่ะ
ไม่เลยไอ้เหี้ยจักรยานเขาไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวกูซื้อให้เขาใหม่ไง
มันมันไหลลงไปว่ากูเอาตีนอย่างตรงขี้เลนแล้วแล้วแบบว่ามันเป็นไหลลงไปเลยอ่ะ
ขี้เลนมีปะ
ทั้งจุกทั้งเจ็บบอกกูบอกแค่เนี้ย
จักรยานหายไปแล้วไอ้เหี้ย
กูไปบอกบอกป้าก่อน จักรยานไปแล้ว ไหน
ได้ปลาได้ปลา
เอาจักรยานมาดิ
เออ
ไปไหม
เอาบ่มันน่าจะติดตอนตรง ป้ายนี้ป่ะ
วุ่นวายครับ
หูดับเลยเฮีย
ไอ้เชี่ยเอ้ยวุ่นวายทั้งตะบนเลย
เฮียหูดับเลย
กูบอกมึงแล้วว่าอย่าอย่าไปดึง เอ๊ะเอาอีกรอบไป
เพื่ออะไรวะเนี่ย
ล้างมานะ
โหเมื่อกี้หูดับเลยอะ ลึกจับเกิน
ไอ้
ไอ้นี่ปอดใหญ่ล้างที่แรงเลยเจ๊ก
ก็อาบน้ำล้างตัวก็ไปสีขาวก็ตาตาตาแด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 
ทนได้อ่ะ
โอ้ย
shower
คนบ้านนายอ่ะ
shower เอ้ยมึงมึงถ่าย
เออเขาได้อะ
slow motion ดิเดี๋ยวกูอะ
ซา
slow แล้ว
เออให้มันสโลว์ให้เอาลองมาใหม่เอาใหม่
โกหกโกหก
ไอ้เหี้ย
ที่อะไรวะเนี่ย
โอ้ยท้องฟ้ายังสวยอ่ะ
อาบน้ำเท่เลยใช่ป่ะแบบว่าวันนี้อาบน้ำแบบโคตรเท่เลย
เนี่ยแบบว่าเออ เฮ้ยทำไรหนุ่ม ฮะ หนุ่มทำไร
เอาผมไม่
เย้ เฮ้ยแต่ผมเท่จังวะแต่ผมเท่จังวะ
โคตรเหนื่อย
นี่ไปตกกุ้งมา
เย้เป็นไงเป็นไงที่ลงเบ็ด
ไม่ใช่ ลงเบ็ดแต่ว่าได้กุ้งย่างมา
อ่า
คือคือเอามาจากน้ำคือมันย่างมาให้นะแม่น้ำเนี่ยโคตรดีอ่ะไม่งั้นเราจะได้
เออใช่เหรอ
แล้วเราเดินเราเดินไปไปปักนู้นมาใช่ไหม
ได้ได้ อืมไม่งั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ไอ้จักรยานคืนหรอกว่าเจ้าจักรยานคืนกูก็บอกคุยกับเขาว่าเออแม่น้ำครับขอคืนได้ไหมจักรยานคันนี้เขาแบบลอยขึ้นมาเลย
นี่เขาเอาพวกนี้ยกขึ้นมาเออแล้วเราก็จับอันนี้ขึ้นมา
เออ เฮียมึงเพ้ออะไรเนี่ย
กินเถอะเหนื่อยแล้ว
นี่กุ้งกุ้งแม่น้ำแบบจริงๆอ่ะแม่น้ำเนี่ยข้างหลังเนี่ยเออ
แม่น้ำแบบแม่น้ำอ่ะ
นี่นะเฮียคลิปนี้นะโคตรเหนื่อยคนดูแบบว่า
คือแบบว่าสุดอะคลิปนี้คือแบบโคตรเหนื่อยอะ
กดไลค์นะกดไลค์กดแชร์กด sub เยอะๆนะ
มึงรอเล่นแบบเล่นแล้วพายลงพายเรืออย่าเต็มที่เลย
อืม เหนื่อยชิบหายเลยวันนี้แล้วก็แต่ว่าสุดท้ายมื้อนี้ก็แบบว่าเอาจริงจริงๆไม่ไม่ได้ได้หรอกไอเบ็ดนั้นนะไม่ได้หาอะไรเลย
ปลอบใจ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เลยเดี๋ยวค่อยไปคลิปหน้าบ้านมึง
อ่า
เผื่อแบบได้อะไรอย่างงี้อ่ะนี่เป็นกุ้งที่แบบว่าพ่อกูเขาจับมาเมื่อเมื่อสองสามวันที่แล้ว
อืม สองวัน
มันได้ก็เขาย่างมากินเดี๋ยวไม่มีอะไรกินเอ้า
ก็สำหรับคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอาร์มด้วยนะครับผมวันนี้เราก็ถามว่าทำภารกิจเสร็จสิ้นไหมไม่อะที่เราได้ตกปลา
เออที่ที่เราคือจะจะปักเบ็ดคือไม่แต่ว่าได้สนุกมากเลยนะระหว่างคลิปนี่คือสนุกมากเลยนะคือแบบโดนคือทุกรสทักทุกรสเลยคือทุกรสทักทุกรสเลย
เออสนุก อืม
ทุกรุด
ได้ทุกรสชาติ
ทุกรุดเลยเนี่ย
ทุกรุ่นเนี่ย
เลยได้ทุกรสชาติเลยคลิปเนี้ย
ก็คือแบบว่าไอ้เหี้ยจักรยานกูแม่งดำลงไป
เฮ้ยไอเนี่ย ลิปสติกที่บ้านที่ที่ปราจีนเขาเรียกรุดนะไหม
รุดรุดเออเคยได้ยิน
รุด
คนแก่ๆเขาเรียกรุด
รุดรุด
และตำหูตุ้มหัวด็อก
ใช่เหรอ
ด็อกเฮียอะไรไม่มีด็อกหรอก
เออกูเรียกว่า กูเรียกว่าด็อกไอ้เหี้ย
เอ้า
ผมหาแคปเลย
มากินนะ
กินกุ้งดีกว่าชอบอะไรแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ไปช่องอาร์มด้วย
ให้อาบด้วยแสน sub เมื่อไหร่มีแบบมีอะไรแบบมันๆให้ดู
ที่เราบอกไงคลิปนั้นน่ะ
ไม่เอาแล้วกูเปลี่ยนใหม่กูบอกเลยว่ามัน
เอาดิเอาดิปิดคลิปดิ
มามึงอะโดนมั่ง
อะไรบ้านกู
มึงอะโดนมั่ง บ้านมึงโดนไม่ได้ไง
ไม่มี
มึงอะ
กูตากล้องไอ้เหี้ยกู
มาโดนซะมั่ง
ไม่ไม่เราอยู่มานานแล้วที่นี่ยังนะ
กูโดนแล้ว
ไม่มึงมาช้ามาทีหลังไง
อี พีแรกกูก็โดน
มาทีหลังไง
อ่ะอีกแล้วกูอีกแล้วมึงปังชูกูเดี๋ยวอ่ะแมนแมนเลย
เฮ้ยที่น้ำปลาเหี้ยอะไรอะ จบ
เนี่ยนะ